คุณเลขาค่ะจากปัตตานีมาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมคุณจิมมี่ค่ะ
ค่ะคุณเลขาอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
มีเชิญนะครับ
79แล้วค่ะ
ค่ะวันนี้ถามเรื่องอะไรคะ
ถามเรื่อง พ่อ <coughs> พ่อให้ หลานของพ่อนะทำสวนยางแบ่งปันกัน เมื่อปี40เสร็จแล้วเขาก็พอปี42เขาก็ไปทำโฉนดให้กับลูก
ค่ะ ไปออกโฉนดให้เหรอคะ
ไปออกโฉนดให้แต่ออกโฉนดคือที่ดินนี้อยู่ปัตตานี ติดปัตตานีแล้วก็ไปทำที่เทพาไปออกโฉนดที่เทพาซึ่งคุณพ่อก็ไม่รู้เพราะว่าแกป่วยตอนนั้น
อืม
พี่ก็ไม่รู้เพิ่งรู้เนี่ย
คือโฉนดเดิมนี่เป็นของคุณพ่อเหรอคะหรือว่ายังไงคะที่เดิมนี่เป็นของคุณพ่อใช่ไหมคะ
เป็นสค 1ค่ะเป็นสค1 ค่ะ
อ๋อสคหนึ่ง
อืมสคหนึ่งเป็นสวนยางกี่ไร่อ่ะ
ค่ะ
อืม
9 ไร่ค่ะ
9 ไร่เป็นของพ่อพ่อให้หลานทำเหรอ
นี่ลูกสาวค่ะลูกสาวค่ะให้หลานทำค่ะ
เออเลขานี่เป็นลูกพ่อใช่ไหม
ค่ะค่ะลูกพ่อค่ะ
แล้วหลานน่ะเป็นลูกเลขาเลยลูกใคร
หลานลูกของพี่ชายพ่อค่ะ
หลานลูกพี่ชายลูกพี่ชาย
อืม
ค่ะค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วตอนนี้จากพ่อไปเป็นที่ดินพอไปออกโฉนดนี่กลายเป็นชื่อของหลานเหรอหรือชื่อใคร
ค่ะ ของหลานของผู้ทำค่ะ
ของหลาน
อืม
ซึ่งเดิมนั่นน่ะ
ของลูกสาวของลูกสาวผู้ทำอ่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยที่ดินเนี่ยตอนที่พ่ออยู่เนี่ยพ่อก็ให้หลานคนนี้เป็นคนทำกินใช่ไหม
อืม
ทำแบ่งปันค่ะ
นั่นแหละทำกินแล้วก็แบ่งปันกันใช่ไหมก็ให้หลานคนนี้แหละ
ค่ะ ยังไม่ได้แบ่ง ค่ะ
แบ่งปันหมายความว่าแบ่งปัน
ทำสัญญากัน 6 ปี
ทำสัญญาด้วยเหรอ
ฮะ
ทำ
คะ
สัญญากัน6 ปีค่ะ
อ๋อทำสัญญากันทีนี้พอ วันดีคืนดีก็เอาสคหนึ่งไปออกโฉนดใช่ไหม
ค่ะค่ะ
กลายเป็นว่าโฉนดน่ะเป็นชื่อของหลาน
ไม่ได้เอาสค1ไปค่ะไม่ได้เอาสค1ไปคือที่ดินนั้นตอนนั้นเขามารังวัดอะไรอ่ะ กรมที่ดินมารังวัดนะคะ
เดินสำรวจ
เดินสำรวจค่ะ
แล้วที่มันมีสคหนึ่ง
คือพี่ไม่รู้คือดูแลพ่ออยู่พ่อไม่สบายค่ะ
โอเคเดินสำรวจนั่นแหละเขาเรียก
ค่ะ
อืมอืม
ว่ามาเดินสำรวจนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดินสำรวจตั้งแต่ปีไหนอะที่ก็มาเดินสำรวจอ่ะ
ปี42ค่ะ
ปี42เดินสำรวจแล้วก็จากสคหนึ่งก็เป็นโฉนด
ค่ะ
อืม
ก็คือไปเป็นชื่อหลานคนที่ทำกับพ่อที่พ่อทำสัญญาไว้6
ค่ะ
ปีนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมทีนี้พอไปเป็นของหลานไปแล้วเนี่ยแล้วจะถามว่าไงครับ
จะถามว่าฟ้องร้องได้ไหม
ฟ้องร้องได้ไหม
อืม
ค่ะ
ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยหลายปีมาก
แต่ฟ้องร้องนี่คงยากอะครับฟ้องร้องทำไมอ่ะฟ้องทำไมอ่ะ
คุณป้ารู้สึกว่าไม่
ก็ไม่แบ่ง
พ่อยังอยู่ไหมอ่ะ
เป็นยังไง
ปันไงก็ไม่แบ่งปันไง
พ่อยังอยู่ไหม พ่อยังอยู่ไหม
ก็เสียแล้วค่ะ
พ่อเสียแล้ว
ก็เสียปี 56ค่ะ
ที่9 ไร่นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับเรื่องแรกต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ
ครับ
ตอนที่ไปออกเป็นโฉนดนะตอนนั้นพ่อยังอยู่ใช่ไหมตอนไปออกอ่ะ
พ่ออยู่แต่พ่อเป็นอัมพฤกษ์ค่ะ
โอเคสิ่งที่คุณเลขาจะต้องทำเบื้องแรกก็คือไปติดต่อสำนักงานที่ดินสาขาที่เทพาใช่ไหม
ไปติดต่อแล้วค่ะเขาให้ดูแล้วว่าเป็น ลูกคือให้ลูกเขา ทำเป็นโฉนด
นั่นแหละคือพอไปดูแล้วเนี่ยมันไปโดยวิธีไหนอ่ะใช่ไหมมันจากพ่อไปหลานเนี่ยไปโดยวิธีไหนพ่อเซ็นยกให้
ไปดูแล้ว ก็ คือที่ดินมันติดกันที่ดินมันติดกัน ทิศเหนือ ติดของเขาทิศใต้ติด ของพ่อค่ะ
เข้าใจครับเข้าใจครับหมายความว่าจากสคหนึ่งจากชื่อพ่อน่ะไปเป็นชื่อหลานน่ะ นะครับมันไป
ก็นั่นแหละไม่ทราบว่าเป็นยังไงไม่ทราบว่าไปทำยังไงนี่ไปทำ
อืม
เขาบอกว่าที่ดินว่างเปล่า
อ๋อ
พ อพี่ไปถามนะเขาบอกว่าที่ดินเป็นที่ดินว่างเปล่าเพราะที่ดินมันมีสคหนึ่งอยู่
ครอบครองปรปักษ์เหรอคะ
แล้วตอนนี้สคหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
สคหนึ่งอยู่สคหนึ่งงั้นให้ที่ดินไปแล้ว คือตอนนั้นพี่ไม่ได้จัดการอะไรให้น้องสาวจัดการ
ใครน้องสาวก็คือแม่ของหลานคนที่เป็นชื่อเป็นนายโฉนดนี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่น้อง
อ๋ออีกคนหนึ่งโอเค
สอง
อ้าว
พี่สองคนพี่น้อง
คุณเลขาครับคุณเลขาครับ
ค่ะ น้องได้เสียไปแล้วค่ะ
ทีนี้ ทีนี้ฟังครับฟัง
อืม
ค่ะค่ะ
ต้องไปหาต้นตอให้เจอนะครับ
ค่ะ
คุณบอกว่าเขามารังวัดออกโฉนดรังวัดเป็นที่ดินว่างเปล่าไม่ได้เป็นสคหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่แต่สค
ถ้างั้นแล้วเอาสคหนึ่งไปให้ที่ดินทำไม
ใบเสียภาษีใบเสียภาษีมันมี
คุณเลขาคุณฟังก่อนนะอย่าเพิ่งสวนมานะ
อืม
ครับครับ
มันเสียเวลาการพูดนะ
ครับครับ
ถ้าที่ดินเนี้ยถูกเดินรังวัดว่าเป็นที่ดินว่างเปล่าไม่มีเอกสารสิทธิ์และออกเป็นโฉนดทั้งที่ที่ดินนี้มีสคหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับแสดงว่าเราก็ต้องร้องคัดค้านได้ว่าเป็นการออกโฉนดโดยไม่ชอบหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
กับสองก็คือว่าแล้วเรามีสคหนึ่งแล้วทำไมเอาสคหนึ่งไปให้เจ้าพนักงานที่ดินใครเอาไปให้ทำไม
ใช่ค่ะ น้องสาวเอาคนเอาไปให้
เอาไปให้ทำไมอ่ะ
ให้ทำที่ดินเนี่ยแต่ว่า เห็น คนที่ทำนั้นไปทำ ก่อนแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า
คือน้องสาวเนี่ยเอาสคหนึ่งของพ่อนี่แหละจะไปขอออกโฉนดถูกไหมแต่ปรากฏเจ้าพนักงานที่ดินบอกว่าที่ดินแปลงเนี้ยถูก
ค่ะ ค่ะ
อืม
เดินรังวัดออกโฉนดไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เหมือนมีคนตัดหน้าไปก่อน
เขาสวมสิทธิ์ค่ะเขาสวมสิทธิ์
สวมสิทธิ์ถ้าอย่างนั้นก็ต้องอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
ต้องไปยื่นเรื่องกับเจ้าพนักงานที่ดินที่เทพาที่สงขลาเพราะมันเป็นสาขาเทพาสงขลาใช่ไหมเพราะเทพากับปัตตานีติดกันใช่ป่ะ
อืม
ติดกันค่ะ
ติดกันก็มาใช้สาขาเทพาเพราะงั้นไปยื่นคำร้องที่เท
มันมีที่มันมีทางสาธารณะขั้นอยู่
ไม่ต้องพูดแล้ว
ระหว่าง
ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วเอาเรื่องนี้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณขอโทษค่ะ
เอาประเด็นว่าเขาสวมสิทธิ์ออกโฉนดที่ดินในที่สคหนึ่งโดยมิชอบทั้งที่ที่ดินแปลงนี้มีสคหนึ่งอยู่แล้วเขาไปบอกให้เจ้าพนักงานมารังวัดที่ดินว่าเป็นที่ดินว่างเพราะฉะนั้นเป็นการออกโฉนดแปลงนี้โดยไม่ชอบเราร้องขอคัดค้านให้เพิกถอน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องใช้วิธีการ
ต้องไป ต้องไปที่ดินเทพาใช่ไหมคะ
ทีมงานต่อ พี่เจศักดิ์ทีมงานก็นั่งนิ่งเกินนะผม
อืม
ค่ะ
ก็ ตอบพี่เจศักดิ์มาตอบเรื่องนี้ด่วน นะคุณเลขารอแป๊บนะรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
รอเงียบๆนะรอเงียบๆนะอย่าขาออกมานะเงียบๆนะ
<chuckles> ค่ะ
ผมจะไปเรื่องอื่นก่อน <laughs> เอาน้องมี่ครับในขณะรอพี่เจศักดิ์
อ่ะ ค่ะที่ พี่หนอมส่งมาเมื่อสักครู่ให้มี่อ่านนะคะจากจังหวัดเลยก็คือถามว่าเลือกตั้งนายกคนพิการก็คือเหมือนเลือกแทนนายกที่เสียไปแล้วเนี่ย ถามเข้ามาว่าทำไมเอาแต่คนพิการที่แขนขาพิการทำไมไม่เอาคนตาบอดบ้างเนี่ยแล้วจะมีเลือกตั้งวันที่19มีนาคม65นี้แล้วเนี่ยเหมื
พี่ต้องสมัครได้เนี่ย
อนบ่น <laughs>
โอ้พี่ต้องเป็นคนสมัครมันก็อยู่ที่คนสมัคร
ลุงคลองสาหรือเปล่า
เหมือนกับนายกเหมือนกับอบตนี่แหละเขาจะเลือกใครก็หนึ่งต้องมีคนสมัคร
<laughs> ใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ของผู้เลือก เราไม่เลือกปัญหาว่าไม่มีคนตาบอดลงสมัครเหรอ
ใช้คำว่าแต่ไม่เอาคนตาบอดทำไมเลือก
เอาว่าบ่นแล้วกันนะทำอะไรไม่ได้นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือทุกวันนี้การเลือกตั้งเนี่ยมันมีแต่คนอยากเป็น
อืม
ผู้ว่ากทมอย่างเงี้ยนะใช่ไหมแต่ว่าคนที่เราอยากได้
ค่ะ อืมใช่
<laughs> มันไม่มี
อาจจะไม่โดนใจ
เราบอกเราอยากได้คนนี้มาช่วยลงให้เราเลือกหน่อยเขาดันไม่ลงอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาก็อยากได้มาใช่ไหมแกก็ไม่เอาส่วนคนที่จะอยากเป็นก็เราก็บอกไม่อยากได้อ่ะ
<laughs> ใช่ อืมเนาะ
มันก็หาก็ไม่เจอกันพอดีอ่ะ
ค่ะอ้าว
สุดท้ายก็ต้องได้ทุกคนแหละ
พี่จิรศักดิ์มาแล้วสวัสดีค่ะ
พี่เจศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับ
คุณเลขา
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณจิรศักดิ์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณป้าฮะ
ฟังอย่างเดียวนะผมไม่ให้พี่พูดนะพี่ฟังพูดนะถ้าผมพูดผิดแล้วพี่ท้วงผมนะโอเคตกลง
ครับผม
อืมครับผมครับผม
กติกากันพันนี้นะ
ค่ะ
โอเค ก็อย่างนี้ครับพี่เจศักดิ์ครับก็คือหลานของคุณเลขาเนี่ย ไปออกโฉนดที่ดินของพ่อ นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยทำกินทำครอบครองทำกินอยู่กับพ่อนั่นแหละหลานกับปู่เนี่ยทำกินด้วยกัน
ครับ
ทำกินด้วยกัน โดยทำสัญญากันด้วยนะทำสัญญากันมีที่9ไร่ทำสัญญากัน6
6 ปี
ปี นะครับบันดีคืนดีปี42ปรากฏว่า เหมือนกับฟังได้ว่าเหมือนกับว่าหลานเนี่ยไปให้เจ้าพนักงานที่ดินซึ่งมาเดินสำรวจเนี่ยมาสำรวจที่ดินและออกโฉนดแล้วก็เป็นชื่อหลานไปทั้งที่
อืม
ครับ
ที่ดินแปลงนี้มีสค1อยู่ นะครับซึ่งต่อมาเนี่ยลูกของปู่เนี่ย ลูกของคนหนึ่งเนี่ยก็เอาสค1ไปให้เจ้าพนักงานที่ดิน อำเภอเทพาสงขลาเป็นคนออกโฉนดเจ้าพนักงานบอกว่าที่ดินแปลงนี้ถูกออกโฉนดไปแล้วถูกไหมคุณเลขา
อืม
ค่ะถูกค่ะ
ทำยังไงครับพี่เจียศักดิ์ครับวันนี้
คือเรื่องนี้แก้ไม่ยากหรอกครับคุณถนอมนะ
ครับ
มันเป็นกรณีที่ ผู้ที่ทำประโยชน์ในที่ดินเนี่ยโดยรับอนุญาตจาก คุณปู่คุณลุงอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ไปทำประโยชน์ก็แบ่งปันกัน นะครับแต่ว่าตอนหลังมีโครงการเดินสำรวจลงไป เขาก็คงคิดอยากจะได้ที่ดินตรงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง
อืมค่ะ
แต่ก็อาจจะไม่ได้มาขอสค1ไปประกอบเรื่องใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เพราะว่าถ้ามาขอสค1ไปเนี่ยทาง ญาติพี่น้องก็จะรู้นะครับ
ครับ
อืม
ก็เลยนำเจ้าหน้าที่เดินสำรวจรังวัดออกโฉนดที่ดินโดย ไม่ใช้หลักฐานคือเหมือนเป็นที่ ไม่มีหลักฐานนะที่ว่างนะครับ มันก็ถ้าเป็นโครงการเดินสำรวจมันก็ออกได้อยู่แล้ว
ครับ
โดยปิดบัง ความจริงว่าที่ดินแปลงนี้ไม่มีหลักฐานอยู่ก่อน นะครับ แต่ทีนี้มันก็เป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับว่าการออกโฉนดที่ดินโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยโดยไม่ได้แจ้งการครอบครองเนี่ย ทางศูนย์เดินสำรวจจะต้องสอบถามไปทาง อำเภอหรือสำนักงานที่ดินท้องที่ก่อนเพื่อให้ตรวจสอบหลักฐานที่ดินแปลงนี้ว่ามันมีสค1อยู่ไหม นะครับ คืออันนี้เป็นหลักเลยนะคุณถนอมถ้าออกโฉนดที่ดินโดยไม่มีหลักฐานเนี่ย
ครับ
จะต้องสอบถามไปทางสำนักงานที่ดินท้องที่เพื่อ ขอทราบข้อมูลว่าที่ดินแปลงนั้นมีสค1อยู่หรือไม่นะครับอันนี้เป็นหลักเลยนะครับที่แสดงว่าเจ้าที่ไม่ได้สอบถามด้วย
ครับ เพราะว่าการ เพราะว่าการเดินรังวัดแบบนี้นี่มันไปจากส่วนกลางใช่ไหมเพราะงั้นต้องถามท้องที่คำว่าพี่เจศักดิ์คำว่าท้องที่ต้องถามท้องที่คือท้องที่ก็คือที่เทพาต้องถามเขาใช่ไหมอัน
แล้วก็ ครับใช่ฮะ
อืม
ครับใช่ครับใช่ครับ
นี้เหมือนกับว่าไม่ได้ถามโอเค
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ทีนี้เมื่อออกโฉนดไปแล้วเนี่ยออกโฉนดโดยไม่ได้มีหลักฐานการแจ้งการครอบครองทั้งที่ที่ดินมีสค1อยู่นะครับก็เท่ากับว่าออกโฉนดทับสค1ทับหลักฐานเดิม ก็เป็นการออกโฉนดโดยไม่ชอบนะฮะ
อืม
ออกไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อเจ้าพนักงานที่ดินทราบนะครับ จะต้องดำเนินการเรื่องเพิกถอนทันทีนะฮะ และทีนี้ทราบว่าคุณป้าเลขาเนี่ย เอาสคหนึ่งไปมอบเจ้าพนักงานที่ดินไว้ต้องรีบไปเอาคืนนะฮะ
อืม
รีบไปเอาคืนไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะหายไปนะครับ หายไปแล้วก็จะมีปัญหายุ่งยากขึ้นมาภายหลังอีกนะครับ
อืม
ไปขอคืนซะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันจะยังอยู่หรือเปล่าเพราะเรื่องมาตั้งกี่ปีมาแล้วล่ะคุณถนอม
ป้าเลขา
ค่ะ
น้องสาวไปเอาไปให้เจ้าหน้าที่ปีไหน
อืม
ที่ปัตตานีค่ะ ที่โคกโพที่โคกโพ
เอาไปเอาคืนมาไป
อำเภอโคกโพ
เอาคืนมาครับ
อ๋อเอาที่ดินนี่อยู่เขต
เออเข้าใจว่าเนื่องจากเรื่องเก่าและตอนนี้บอกพอมาเป็นปัจจุบันในตอนนี้ที่ดินมาเป็นโคกโพที่ดินโคกโพมีแล้วใช่ไหม
ท้องที่ไหนฮะ
ก็อันนี้แหละค่ะที่สคหนึ่งก็ที่ดินโคกโพ
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าเอาโฉนดเอาสคหนึ่งไปให้กับสำนักงานที่ดินไหน
ที่ ให้กับผู้เดินรังวัดค่ะ
ที่โคกโพอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่
ตกลงที่ดินของคุณป้าเลขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอไหนครับ
อยู่อำเภอโคกโพค่ะ
โคกโพแต่ตอนออกโฉนด
เอางั้นก็ไม่เกี่ยวกับเทพาครับไม่เกี่ยวกับเทพา
แต่ตอนออกโฉนดนะ
ไปออกที่เทพา
ไปออกที่เทพา
ค่ะ
สาขาเทพา
นั่นแหละสงสัยว่าทำไมไม่ออกในท้องที่
อ๋อ
อืม
อืม
โคกโพเนี่ยเป็นเขตปัตตานีใช่ไหมครับ
โคกโพปัตตานีครับ
ครับครับ
แต่เทพาเนี่ยเป็นเขตสงขลานะครับ
ครับ
สงขลาครับ
มันคนละพื้นที่กันเลยฮะมันทำแทนกันไม่ได้หรอกครับ
สงขลาค่ะ
ใช่
โคกโพนี่ก็อาจจะมีสำนักงานที่ดินของเขานะครับ
มีค่ะ
ครับส่วนเทพานี่ก็อาจจะควบสะบ้าย้อยด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันคนละจังหวัดแล้วคุณป้าคนละจังหวัด
ค่ะนั่นแหละข้ามจังหวัดนั่นแหละว่าทำได้ยังไง
มันข้ามกันไม่ได้หรอกครับ ฮะ ออกโฉนดข้ามพื้นที่ไม่ได้ครับ
อืมคือเทพากับปัตตานีโคกโพเนี่ยมันติดกันถูกไหม ป้า
ค่ะค่ะ
พอมันติดกันปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่มาเดินรังวัดก็มาเดินรังวัดทำเหมือนกับว่าที่ดินนี้อยู่ในจังหวัดสงขลาไปเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อย่างนั้นค่ะ
คือคุณถนอมขออนุญาตนิดหนึ่งนะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
เพราะมันเหมือนกับต่อแดน ครับ ครับ
ตามความ
นั่นแหละมันปิด
เห็นของคุณป้าเนี่ยนะคุณป้าครับ
ทางสาธารณะ
ป้าฟังก่อน ป้าฟังก่อนครับ
ฟังก่อนนะคะ
ครับผม
มันอย่างนี้นะ
ครับ
เอาตามความเข้าใจของผมก่อนนะ
ครับ
ผมเข้าใจว่า
ครับ
ในขณะที่ทำการเดินสำรวจในปีนั้นนะ
ค่ะ
ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจอาจจะตั้งอยู่ที่โคกโพ นะครับ แต่ศูนย์นี้อาจจะรับผิดชอบทั้งสงขลาทั้งปัตตานีนะครับ อาจจะรับผิดชอบสองจังหวัดก็จะตั้งศูนย์อำนวยการเดินสำรวจอยู่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งและส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการในจังหวัดที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับอันนั้นทำได้
อืม อืม อืมอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
ครับ
อืม
ป้าถามว่ามีทางสาธารณะคือยังไงครับป้า
ครับผม
ทางสาธารณะ ทิศเหนือทางสาธารณะแล้วทิศโทษทิศตะวันตกทางสาธารณะ และก็ทิศใต้ทางสาธารณะ แต่ที่ดินนี้ คือติดกับทางสาธารณะทางทิศตะวันตก ติดสะบ้าย้อยค่ะ
อืม
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
โอเคโอเค
อันนี้ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือตอนนี้ ที่ดิน แปลงนี้ที่ออกโฉนดไปเนี่ยถ้าออกไปโดยไม่มีหลักฐาน แต่ข้อเท็จจริงคือมีสคหนึ่งอยู่โฉนดนี่ก็ถือว่าเป็นการออกไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายต้องเพิกถอนนะครับ
อืม ลองเพิกถอนอันนี้เขาต้องไปร้องที่
ครับพอเพิกถอนแล้วเนี่ยพอเพิกถอนแล้วที่ดินก็จะกลับมาสู่สภาพเดิม นะครับก็มาเป็นสคหนึ่งตามเดิมนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ที่ขอ
ไปร้องที่ไปร้องเทพาหรือร้องโคกโพครับถ้างั้นจะเพิกถอน
นะฮะ
ต้องพื้นที่ที่ที่ดินแปลงนั้นอยู่ หรือที่ออก
ร้องสำนักงานที่ดินที่ดินตั้งอยู่ครับ
อืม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 
ที่ดินตั้งอยู่ในเขตอำเภอไหนก็ไปร้องที่สำนักงานที่ดินสาขาอำเภอนั้นนะครับ
โอเค
ไปแล้วค่ะท่าน
ครับ เขาว่าไง
เขาบอกว่าไปทำที่เทพาซะแล้วไปออกโฉนดที่เทพาซะแล้ว พี่ก็ตามไปที่เทพา ก็ปรากฏว่า
เทพาว่าไง
มีโฉนดจริงออกโฉนดจริงปี42ค่ะ
แล้วเราร้องเพิกถอนที่เทพาไหม
ครับก็แสดงว่าที่ดินอยู่เขตอำเภอเทพา
ไม่ได้รับค่ะ
แล้วเราร้องเพิกถอนไหมทีนี้ร้องให้ยัง
ยังค่ะ
โอเคเอาจบความตรงนี้นะสรุปจบนะครับไม่
ครับ
ค่ะ
ยืดไม่ยาวไปกว่านี้นะครับก็คือ
ค่ะ
เป็นการถ้าพิสูจน์ได้ว่าออก เอกสารสิทธิ์โดยไม่ถูกต้องที่ดินมีสคหนึ่งอยู่แล้วแต่กลายเป็นบอกว่าแจ้งเจ้าพนักงานเดินรังวัดว่าเป็นที่ว่างเปล่าแล้วเขาออกโฉนดไปนะครับผู้ถือสคหนึ่งก็มีความชอบธรรมที่จะร้องเพิกถอนการออกโฉนดแปลงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไป
ออกที่
ร้องเพิกถอนครับให้เพิกถอนโฉนด
ร้องเพิกถอนที่ไหนคะ
นะเบื้องต้นออกที่เทพาไปร้องเทพาใช่ไหมใช่ไหมท่าน
ที่เทพาคะ
ต้องไปเทพาต้องไปเทพา
ร้องเทพาครับร้องเทพาครับ
ค่ะ
ครับขอบ
ถ้าเจ้าพนักงาน
พระคุณมากค่ะ
ถ้าเจ้าพนักงานไปยื่นเรื่องนะคุณเอาสคหนึ่งนั้นไปด้วยนะไปเอาสคหนึ่งที่ปัดโคกโพมานะกลับมาวันนี้
อืม
ค่ะ
ที่ดินแปลงเนี้ย นะครับ
ค่ะ
ให้เขามาทำการรังวัดเลยก็ได้เนี่ยว่าสคหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วทำไมไปออกโฉนดให้คนนี้ไปเป็นการออกโดยไม่ชอบร้องเพิกถอน
ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งนะลองไปคุยกับหลานดูลองคุยดูนะฉันจะร้องเพิกถอนนะจะแบ่งหรือไม่แบ่ง
ค่ะ
ถ้าไม่แบ่ง
คุยก่อน
คุยแล้วค่ะคุยแล้วเขาบอกว่าให้ไปฟ้องเอาถ้าจะเอา
ไม่ยอม โอเคงั้นก็ต้องใช้สิทธิ์ตามนั้นนะไปติดต่อเจ้า
อืม
ค่ะ
พนักงานที่ดินเทพาสงขลานะครับร้องเพิกถอนการออกโฉนดแปลงนี้โดยไม่ชอบตามที่ป้าว่าอ้างถึงนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตามข้อเท็จจริงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะทั้ง
ค่
ครับ
สอง
ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ